รถม้าที่แท้จริงอ่ะมันต้องประกอบด้วย 3 อย่างหนึ่งคือต้องมีตัวรถม้า 2 ต้องมีม้า 3 มันต้องมีคนขับครับ ความสมบูรณ์ของรถม้าจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันต้องมี 3 อย่างนี่แล้วผมเชื่อว่าคนลำปางฮักรถม้า
คือในประเทศไทยเนี่ย 77 จังหวัดเนี่ย จะมีจังหวัดเดียวในจังหวัดลำปางเนี่ยเราถือว่าอาจจะมีมากที่สุดในโลก ก็ในประเทศใกล้เคียงเช่น พม่าเมียวเนี่ย ก็มีไม่มากเท่าจังหวัดลำปางหรืออินโดนีเซียหรืออินเดียหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็มีสู้ลำปางไม่ได้ลำปางเราถือว่า รถม้านี่ มากที่สุดครับ
นครลำปาง รถม้าลือลั่น และในวันที่ทั่วโลกกำลังจะไร้ซึ่งพาหนะแห่งตำนาน จังหวัดลำปางยังคงดำรงไว้ซึ่งรถม้าที่เป็นสัญลักษณ์ของนครอันเก่าแก่แห่งนี้ รถม้ามีกำเนิดจากทวีปยุโรป โดยเฉพาะประเทศอังกฤษ กระทั่งรัชกาลที่ 5 ราชสำนักไทยได้จัดซื้อรถม้าจากประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกา ก่อนจะได้รับความนิยมในเมืองหลวงของไทย กระทั่งราวปี 2458 สมัยรัชกาลที่ 5 ในคราวนั้น การคมนาคมขนส่งทางรถยนต์ยังพัฒนาไม่ถึงนครลำปาง พาหนะชนิดเดียวที่สามารถใช้บรรทุกของนั่นก็คือรถม้า รถม้าคันแรกได้ถูกซื้อมาจากกรุงเทพมหานคร และเริ่มอพยพเข้ามาอย่างนครลำปาง รวมถึงได้กระจัดกระจายไปยังหัวเมืองหลักต่างๆ ของประเทศไทย อันได้แก่ นครราชสีมาของภาคอีสาน นครศรีธรรมราชของภาคใต้ นครเชียงใหม่ เมืองเชียงราย เมืองแพร่ เมืองน่าน เมืองแม่ฮ่องสอนของภาคเหนือ แต่ท้ายที่สุดผู้ประกอบการรถม้าในเมืองต่างๆ ได้เลิกกิจการลงไป คงเหลือไว้แต่ที่จังหวัดลำปางแห่งเดียวที่ยังคงใช้รถม้าอยู่ตราบจนกระทั่งปัจจุบัน
รถม้าลำปางเนี่ย ของเฮาเนี่ย มาถึงลำปางเนี่ยตามบันทึกไว้คือตั้งแต่ปี 2459 เนาะจบถึงมาเดียวนี่ก็100 กว่าปีมาละนะมากับรถไฟเนาะเจ้าหลวงเปิ้นซื้อมาแหมทางหนึ่งก็คือ นายฝรั่งที่เปิ้นมาเปิดบริษัทก้าไม้ภายใต้ที่สัญญาเบาริ่งเนี่ยเปิ้นก็นิยมนั่งรถม้า คนขับส่วนมากยุคแรกเนี่ยเป็นแขกเนาะแขกบาทานปัจจุบันนี่ก็คือประเทศปากีสถาน คนขับรถม้าก็เลยยังใจคำว่าสารถีอยู่นะครับแปลว่ารถม้าแล้วรถม้าเนี่ย เริ่มจดทะเบียนนะครับนะเป็นสมาคมรถม้าแต่ปี 2490 รถม้าเนี่ยขึ้นทะเบียนกับขนส่งนะครับเนาะสมัยก่อนเนี่ยต้องผ่านตำรวจด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสมุดคู่มือรถนะครับนะแล้วก็มีการต่อทะเบียนมีป้ายวงกลมนะครับมีใบขับขี่แต่ใบขับขี่บัดเดียวเนี่ยเนื่องจากว่า มันใบละ2 บาทต่อปีเนาะทางขนส่งมันก็เลยว่าแล้วก็เหลือจังหวัดเดียวที่วิ่งในประเทศไทยมันก็เลยยกเลิกไปแต่รถม้าเนี่ยยังต่อทะเบียน นะครับเพราะว่ารถม้าเขาทำประกันครับ ประกันรถม้าเนี่ยคือประกันหนึ่งก็คือประกันบุคคลที่นั่ง2ประกันรถม้า3ประกันตัวม้า ซึ่งบางคนบอกว่านั่งรถม้านี่มีประกันนะอันนี้สำคัญเนาะว่าจริงๆแล้วเขายังเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายครับยังต่อทะเบียนอยู่แล้วก็คนขับรถม้าเนี่ยก็ต้องมีความเข้าใจในม้าแต่ละตัว อย่างผมเนี่ยจะไปขับม้าของคนอื่นก็ไม่จะได้นะต้องถามกันก่อนว่าเอ๊ะม้ามันวิ่งตัวตางไว้เนี่ยเปิ้นกลัวอย่างพ้องกลัวแผงเหล็กกลัวต่อกลัวสายยาง เปิ้นเลยบอกว่าการขับรถม้าเนี่ยเป็นการขับ รถแบบสองใจแต่ต้องรวมเป็นหนึ่งคือเขาต้องหู้ใจม้าเวลาม้ามันวิ่งไปเนี่ยต้องสังเกตหูมันดิ้นเอ๊ะมันล็อกแรกก็มันกลัวก็ม้าบางตัวเนี่ยตีเปิ้นว่าบังตามันจะปิดหมดนะครับถ้าปิดเอ๊ะมันก็วิ่งมันบังทางข้างให้เปิ้นพอตรงไปทางหน้าแล้วก็พอปื้นเพื่อจะได้บอกแหวกถ้าวิ่งคล่องแล้วเขาก็เอาออก เพราะฉะนั้นรถม้าเนี่ยมันแบบเหมือนรถยนต์นะความพิเศษนี่คือผมเจว่ามีกุญแจมาเสียบสตาร์ท ไปมันได้ครับ ต้องหู้ใจมากขนาดนั้นเลยนะครับเวลาไปอยู่คิวบางตัวนี่ดิ้นต้องเอากล้วยป้อน บางตัวเนี่ยแค่ลูบๆก็ได้คือหมูเนี่ยมันก็ ผมว่ามันมีความพิเศษเนาะความพิเศษของคนกับม้าที่ต้องสื่อใจถึงกันครับผม
รถม้าลำปางจากการถูกใช้งานเพื่อการขนส่งและโดยสาร วันเวลาผ่านไป รถม้าลำปางได้พัฒนาสู่การให้บริการแก่นักท่องเที่ยว ทำหน้าที่ขับเลื่อนเคลื่อนล้อพาชมเมืองเก่า ชมอารยธรรมโบราณของเมืองแห่งประวัติศาสตร์สร้างคนสร้างอาชีพให้แก่คนเลี้ยงม้าจากรุ่นสู่รุ่นมานับครั้งไม่ถ้วน
ในมุมมองของผมเนาะที่อยู่กับรถม้ามาเมินเนาะเขาก็มองว่า รถม้าน่ะวิถีรถม้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เขาจะยากจะได้ให้รถม้ามันอยู่กู่กับลำปางไปให้ถึงที่สุดเนาะครับอยู่กู่ลำปางก็เหมือนกับอยู่กับกู่กับประเทศไทยนะถึงวันนี้เพราะว่าเหลือจังหวัดเดียวละ ผมเชื่อว่าคนขับรถม้าทุกคนเนี่ย ฮักม้าเหมือนกับครอบครัวเลยเดือนหนึ่งเนี่ยต้องหาเงินเกือบหมื่นนะเนาะ 8,000 ขึ้นอ่ะติดหนึ่งประมาณ 2,000 บาทอ่ะในการเลี้ยงดูม้าแต่ทุกคนก็ยังเต็มใจที่จะเลี้ยง ม้าบางตัวเนี่ยครับมาเป็น10 ปีก็มีบางตัวเนี่ยเป็นม้าเกิดใหม่ในบ้านเนี่ยมันก็เหมือนลูกเขาอ่ะเขาจะละได้จะได้เนาะก็ต้องช่วยกันประคับประคองผมเหลียวไว้พอป่อผมนะขนาดเปิ้นเกยเป็นเอาพึกเนาะครึ่งซีกนะเปิ้นก็ยังสามารถที่จะลุกมาแล้วมันขับรถมามันนั่งในรถมาได้ใจเขาก็เลยมองป่อแล้วเขาก็อยากจะ เนี่ยให้มันคงอยู่กู่กับลำปาง อยู่กู่กับบ้านของเขาให้เป็นอาชีพของบ้านเขาแต้ๆนะครับ ส่งต่อให้กับ รุ่นน้องส่งต่อให้กับลูกกับหลาน เพราะวันหน้าเนี่ย เขาสามารถอู้ได้เต็มปากเลยว่า บ่มีเมืองไหน ที่มีรถม้าวิ่งบนท้องถนนได้เหมือนลำปาง
กาลเวลานับร้อยปีที่คนและม้าใช้ชีวิตร่วมกันมาอย่างยาวนาน ได้สร้างจิตวิญญาณแห่งความผูกพันซึ่งกันและกัน จนทุกวันนี้ชาวลำปางและรถม้าสามารถผสมผสานกลมกลืนอยู่ร่วมกันได้อย่างสง่างาม ถึงเวลาแล้วกับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในเมืองแห่งรถม้าหนึ่งเดียวของแผ่นดิน ถึงเวลาแล้วกับการประกาศก้องให้โลกได้รับรู้ว่าที่นี่คือนครอันทรงคุณค่าแห่งอัตลักษณ์ ถึงเวลาแล้วที่ทุกภาคส่วนได้ประสานร่วมมือกันอย่างเต็มกำลัง ขับเคลื่อนให้เกิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้น กับครั้งแรกของเมืองไทยที่สร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่จังหวัดลำปาง นับจากเวลานี้ไป ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่งานเทศกาลรถม้าคาร์นิวัลนครลำปาง
ขอเชิญท่านทั้งหลายที่ว่า อยากจะชมรถม้าก็เป็นของคู่ลำปางก็มาชมได้ในวันที่ 5 เป็นขบวน รถม้าซึ่งจาก สถานีรถไฟมาถึง หลวงพ่อดำนะครับ แล้วก็วันที่ 6 ที่ 7 นะครับก็จะมีการแข่งขันม้าจาก ทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งมาหลายที่มีฟาร์มม้าดังๆทั่วประเทศไทย มามีการแข่งม้าอ้อมถัง มีการมาแข่งม้าความเร็ว มีการแข่งขี่ม้าโลดโผนอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในหลายๆรอบหลายร้อยปีนะครับ